ปลาทองท่องนิยาย
บทที่ 4 องครักษ์หนิงปวดศีรษะเหลือเกิน ท่านอ๋องสั่งให้ไปสังหารใคร อย่างง่ายเสียยิ่งกว่าให้ตามหาคน พินและเฟิ่งถงเสียอีก นี่ก็ผ่านมา3 อาทิตย์แล้ว จวนเจียนจะถึงเวลานัดที่ท่านอ๋องมอบให้ ยังไม่ได้เรื่องอะไรสักอย่าง เพราะบรรดาสกุลจางที่ตรวจสอบ มีชื่อจางเหมยลีแต่ยังมีชีวิตอยู่ และบรรดาคุณหนูใหญ่สกุลจางเหล่านั้น ก็ไม่ใช่คนที่ท่านอ๋องตามหาสักคน แม้เครือข่ายจะสืบทั่วทั้งแคว้นที่วางดีแค่ไหน แต่ก็ยังไม่ได้เรื่อง สงสัยเรื่องนี้ต้องพึ่งโอหยางไผ องครักษ์หนิงนึกถึงบุรุษผู้นี้แล้วก็หน้าดำเป็นก้นหม้อ แต่ก็ยังไปที่จวนเสนาบดีฝ่ายซ้าย แม้ในจวนจะมียอดฝีมือป้องกันแน่นหนายังไง ระดับเขาแล้วก็ผ่านไปได้อย่างง่ายดายบุรุษชุดดำผู้หนึ่งกำลังยืนชมจันทร์อยู่ในสวนด้วยท่วงท่าสบายๆ ใบหน้าคมคายแหงนหน้าขึ้นสู่ท้องฟ้า มือหนึ่งถือกาสุรา อีกมือหนึ่งถือจอก การปรากฏตัวแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยขององครักษ์หนิงมิได้ทำให้เขาตกอกตกใจหรือกลัวแม้แต่น้อย ท่านเสนาบดี ประตูมีใหญ่ต้องมาพบข้าแบบผิดปกติด้วยเล่า โอหยางไปเผยรอยยิ้มตรงมุมปาก แววตาพราวไปด้วยรอยยิ้ม ในรอยยิ้มนั้นมองเห็นถึงความเจ้าเล่ห์และเจ้าแผนการ จึงไม่ค่อยมีใครกล้าต่ออยากกับบุรุษผู้นี้นัก แม้แต่ท่านอ๋องก็ตาม ข้ามีเรื่องหนึ่งอยากจะขอให้ท่านช่วย องครักษ์หนิงประสานมือเป็นหมัดทำความเคารพ ช่วยอะไร โอหยางไปผินใบหน้ากลับมามองผู้ที่มาหายามค่ำคืนดึกๆดื่นๆแบบนี้ ท่านทราบไหมว่าตอนนี้พินเฟิ่งถงอยู่ที่ไหน เอาข้าได้ยินมาว่าจินอ๋องได้พินตรงถงไปแล้วนี่ ยายต้องการพินเฟิ่งถงอีก โอหยางไปหูไวตาไวยิ่งนัก บุรุษผู้นี้รุ่นราวคราวเดียวกับจินเย่หยาง เป็นที่หมายปองของบรรดาคนหนูสกุลใหญ่ต่างๆ ข้างกายของโอหยางไปในตอนนี้ยังไม่มีฮูหยินเอกและอนุภรรยาเลยสักคน พินตรงถงตัวนั้นมีเจ้าของใหม่แล้ว ท่านอ๋องไม่ปรารถนาให้ใครแตะต้องอีก องครักษ์หนิงกล่าวตามความเป็นจริง กับบุรุษผู้นี้ปิดบังอะไรไม่ได้หรอก ถ้าอย่างนั้นที่ข้าได้ยินมาก็เป็นความจริง โอหยางไปแย้มยิ้ม ก่อนที่จะเยื้องกลายไปยังศาลา นั่งลงพร้อมๆกับวางกาสุรากับจอกสุราลง องครักษ์หนิงยังไม่ทันพูดตอบ เสนาบดีฝ่ายซ้ายพูดขึ้นโดยซุ้มเสียงเจือแววหัวเราะ ท่านอ๋องกำลังสนใจสตรี ช่างน่าสนใจนัก และสตรีนางนี้ องค์ชายสามก็สนใจเช่นกัน ข้าอยากพบปะนางขึ้นมาด้วยคนเสียแล้ว เพราะอย่างนี้ไง องครักษ์หนิงถึงได้มีสีหน้าดำคล้ำเครียด ก่อนที่จะเข้ามาหา หลังจากฟังเสียงหัวเราะจึงเอ่ยเตือนออกไป ข้ามาขอให้ท่านช่วยเรื่องพินเฟิ่งถง ท่านรู้หรือไม่ว่า ตอนนี้อยู่กับผู้ใด ข้าไม่รู้หรอกว่าพินเฟิ่งถงตอนนี้อยู่กับผู้ใด แต่มีที่หนึ่งที่เจ้าควรจะถามไป ที่ใดช่วยบอกข้าด้วยเถิด ผู้มาขอความช่วยเหลือประสานหมัดทำความเคารพ อ๋อสุรากุ้ยฮาวะ ข้าลืมเรื่องนี้ไปได้ยังไง องครักษ์หนิงต่อว่าตนเองขึ้นมาทันที ถ้าฉุกใจคิดได้ตั้งแต่แรกก็คงไม่มาถึงที่นี่หรอก แหมบางทีเจ้าก็สมองทึ่ม นี่ท่าน องครักษ์หนิงทำหน้าดำเป็นก้นหม้ออีกแล้ว องครักษ์หนิง ข้าชอบเจ้านะ ข้าไม่ใช่ต้วนซิ่ว แต่ข้าใช่ ท่านเสนาบดีได้โปรดอย่าล้อเล่น เฮ้อ เจ้าไม่เชื่อข้า ข้าจะทำยังไงดี เจ้าเห็นไหมว่า ข้ายังไม่มีฮูหยิน หรือภรรยาสักคน โอหยางไป ตัดพ้อต่อหน้าเศร้า แต่มุมปากยังแต้มรอยยิ้ม พร้อมกันนั้นก็หยิบกาสุราเทสุราลดเลือดใส่จอกให้กับตนเอง ขอบคุณสำหรับข้อมูล ข้าขอตัว องครักษ์หนิงประสานหมัดคารวะ เดี๋ยวสิ โอหยางไปรั้งเอาไว้ มีอะไร ฮ่า ข้าจะให้ข้อมูลเจ้าเพิ่มอีกสักหน่อย เจ้าทึม เจ้าทึมเริ่มมีสีหน้า อยากจะฆ่าคนขึ้นมา ถ้าพุ่งเข้าใส่ คาดว่ามีโอกาสชนะถึง6ส่วน แต่ไม่ลงมือ เพราะลงมือไม่ได้ โอหยางไปมีวรยุทธ์ แต่สู้องครักษ์หนึ่งไม่ได้ ฐานะของเขาสูงกว่า เป็นถึงเสนาบดีฝ่ายซ้าย และเพื่อนสนิทของจินอ๋อง รู้จักจินเย่หยางตั้งแต่เยาว์วัย ต่างเป็นเสาหลักค้ำจุนแคว้นเจ้า และเป็นที่ต้านลมพายุให้กับจินเย่ถง ใครคิดที่จะแย่งชิงบัลลังก์จากฮ่องเต้ ก่อนเวลาอันสมควร ต้องดูก่อนว่าจะผ่านพวกเขาไปได้ไหม เจ้าตามหาคุณหนูใหญ่สกุลจาง แต่ยังหานางไม่เจอสักที เจ้ารู้ไหมว่าเพราะเหตุใด โอหยางไปถามกลับด้วยท่าทางเอื่อยเฉอยเพราะเหตุใด องครักษ์หนิงฟังแล้วก็มีสีหน้าเคร่งเครียดขึ้นมา เพราะเจ้าทึ่มไง ท่านเสนาบดี ผู้ที่ถูกหัวเราะเยาะหลีตาลงโดยพลัน เอาละเอาละ ข้าเลิกแหย่เจ้าแล้ว พอเจ้าหมดแต่ตามหาคนจากสกุลใหญ่ๆปลาเสียวปลาสร้อย เจ้าก็ต้องดักเอาไว้ โอหยางไป ยกจอกสุราขึ้นดื่ม แววตาคมกริบวาบหนึ่ง ถ้าต้องหาก็ต้องหาให้อย่างละเอียด นางไม่ต้องการพินตรงถง องครักษ์หนิงเอ่ยอย่างคับข้องใจ อย่ามีรู้สึกผิดในประตู ความคิดเขาตื้นเขินเหลือเกิน เป็นสตรีที่แปลกดี มีหน้า จินอ๋องกับองค์ชายสามจึงได้สนใจ นางปฏิเสธพินตรงถงที่มีค่าหมื่นตำลึงทองข้าคิดว่านางน่าจะมาจากสกุลใหญ่ ความคิดของเจ้าไม่ผิดหรอก แต่คับแคบเกินไป คุณหนูสกุลใหญ่บางคน พอได้ยินว่าเป็นพินตรงถงที่มีค่าถึงหมื่นตำลึงทอง ก็ยังต้องตาโต สิ่งนี้เรียกว่าความโลภของคน ข้าเข้าใจที่ท่านพูด องครักษ์หนิงก้มหน้ายอมรับผิด นางน่าสนใจจริงๆข้าอยากเจอนางตัวเป็นๆเสียแล้ว ในเมืองหลวงมีสตรีเช่นนี้ด้วยหรือ สตรีที่ทำให้จินอ๋องและองค์ชายสามหัวหมุน ขอบคุณสำหรับการแนะนำ องครักษ์หนิงประสานหมัดทำความเคารพอีกครั้ง ขอตัวละ ข้าชอบเจ้านะ ท่านไม่พูดก็ไม่มีใครว่า องครักษ์หนิงแยกเขี้ยวก่อนจะจากไปก็มีเสียงหัวเราะตามหลังให้รู้สึกรำคาญใจยิ่งนัก หลงจ้วงหอสุรากุ้ยฮวาเงยหน้าขึ้นนึกอยู่แล้วว่าต้องมีวันนี้วันที่คนของจินอ๋องมาหาเขาพันฉีกยิ้มต้อนรับองครักษ์หนิงพอได้ข่าวมานานแล้วว่าจวนจินอ๋องตามหาสองสิ่งอยู่พันก็ผายมือต้อนรับผู้มาเยือน เชิญที่ชั้น3ห้องหมายเลข1ผู้ที่เข้าไปในห้องนี้ได้มักเป็นผู้ที่มาทำการค้ากับหอสุรากุ้ยฮวาทางซื้อและขายไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดของชนิดใดก็ตามรวมทั้งข่าวสารที่สำคัญด้วยองครักษ์หนิงถือกระบี่เดินตามหลงจูเข้าไปในห้องหมายเลข1สีหน้ายามนี้เคร่งเครียดนักเพราะที่นี่เป็นความหวังสุดท้ายที่จะทำงานหนึ่งให้สำเร็จลุล่วงไปได้ ผู้เฒ่ารินน้ำชาต้อนรับบุรุษหนุ่มให้ด้วยตนเองจากนั้นก็นั่งลงฝั่งตรงข้ามและเอ่ยถามยิ้มยิ้มทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าอีกฝ่ายมาตามหาอะไร ข้าต้องการพินเฟิ่งถง องครักษ์หนิงเอ่ยขึ้นไม่แม้แต่จะจิบน้ำให้ชุ่มคอได้ซ้ำเพราะมีเวลาหาพินเฟิ่งถงไม่มากแล้ว พินเฟิ่งถง หลงจูแซงทำไปได้ยินเรื่องนี้เป็นครั้งแรกใช่แล้วท่านหาให้ข้าได้หรือไม่ เท่าไหร่ข้าก็ยอมจ่าย ท่านรีบร้อนไหม รีบ1 อาทิตย์ท่านหาไม้ข้าได้ไหมภายใน1 อาทิตย์ องครักษ์หนิงฝากความหวังเอาไว้กับหอสุรากุ้ยฮวา ข้าววางมัดจำเอาไว้เลย 5,000 ตำลึงทอง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง หลงจูรีบผลักถุงเงินที่อยู่บนโต๊ะกลับคืนและปรามอีกฝ่ายว่าอย่าใจร้อนทุกงานมันต้องใช้เวลา อีก3 วันท่านค่อยกลับมาพบข้า พบพินเฟิ่งถงไหมข้ารับรองไม่ได้ ข้าเข้าใจ องครักษ์หนิงมีสีหน้าผิดหวังเล็กน้อยจากนั้นก็ดึงถุงเงินกลับแล้วก็ยืนขึ้นก่อนจะจากไปเขาเอ่ยกับหลงจูแห่งหอสุรากุ้ยฮวา หวังว่าท่านจะหาพบ หลงจูยิ้มรับลูกค้า หาพบไหมนั้นพบแล้วเพราะมันอยู่กับหานเฟิ่งมานานถึง3 ปีแล้ว ฉากบังลมตั้งอยู่ตรงหน้า ภาพที่ยังวาดไม่เสร็จ บัดนี้เสร็จแล้ว หานเฟิงเป็นผู้ลงมือวาด ลวดลายบนฉากบังลมที่ตั้งอยู่หน้าเตียงนอนตนเอง ยามนี้ดวงตาหงของนางเปล่งประกายด้วยความพึงพอใจถึง10ส่วน แถมมุมปากยังแต้มยิ้มน้อยๆแลดูน่ามอง คุณหนูเจ้าคะท่านนี้ชอบไผ่จริงๆเลยนะเจ้าคะ ตันตันอดเปรยขึ้นมาไม่ได้ พอลวดลายหัวเตียงของหานเฟิงเป็นไผ่พลิ้วลมในสวนแคบๆของบ้านสกุลจางก็ปลูกแต่ไผ่แคระ และนี่ลวดลายฉากบังลมก็ยังเป็นต้นไผ่อีกข้าชอบ ยามสายลมพัดมาแล้วใบไผ่เสียดสีกัน มันเพราะดี หน้าหนาวก็ทั้งยืนเด่นสง่าทาลมหนาวและหิมะ ท่านแม่เคยบอกว่าเวลาอ่านหนังสือมากๆแล้วปวดตา ให้เงยหน้าขึ้นมองต้นไม้สีเขียวด้านนอก ข้าถึงได้ชอบต้นไผ่ยังไงล่ะ แม้ในเวลาช่วงหน้าหนาว สีเขียวของต้นไผ่ก็ยังเด่นชัดออกมา คุณหนูเป็นยอดสตรีจริงๆ ท่านเก่งทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นดนตรี ลายลำโคลงกล รายอักษร เย็บปักถักร้อย คิดคำนวณ โอ้ยคุณหนูใหญ่ของข้าเก่งที่สุด อ๋อ ยังมีเรื่องอาหาร ฝีมือการทำอาหารของคุณหนูก็อร่อยมาก ไม่อย่างนั้นหอสุรากุ้ยฮวาจะมีชื่อเรื่องอาหารอร่อยถึงขนาดนี้เชียวหรือ ใครไปใครมาก็ต้องแวะหาหอสุรากุ้ยฮวาเพื่อกินอาหารกันทั้งนั้น สูตรของท่านแม่ทั้งนั้นไม่ใช่ข้าเป็นคนคิดเองสักหน่อย หานเฟิ่งหัวเราะ ดวงตาหงของนางเพ่งพิศฉากบังลมที่เพิ่งวาดเสร็จ แต่รู้สึกว่าเหมือนขาดอะไรไปบางอย่าง เวลานั้นตันตันยังพูดไม่หยุดอยู่ข้างๆ เอ่ยถึงรสชาติของอาหาร ที่เรียกว่าเป็ดย่าง หรือว่าเป็ดปักกิ่งขึ้นมา เป็ดที่ท่านทำออกมาหนังกรอบอร่อยมากเจ้าค่ะ ข้าเติมบทกลอนลงไปสักหน่อยดีกว่า คุณหนูใหญ่สกุลจางคิดเพิ่มความสมบูรณ์ให้กับฉากบังลม วันนี้ถ้าจะฝนตกนะเจ้าคะ ทางฝ่าด้านนอกมืดครึ้มเชียว สาวใช้คนสนิทยังคงพูดต่อไปเรื่อยๆ พลางเบี่ยงสายตาไปทางหน้าต่าง มองเมฆฝนที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมเมืองหลวง ข้าเติมดีกว่า หานเฟิงโน้มตัวลงไปเขียนบทกลอนปลายพู่กันตวัดไปมา ลายเส้นอ่อนช้อยแต่ทรงพลัง นางได้ความสามารถนี้มาจากบิดา สายลมพลิ้วไหว เสียงอิสระดังก้อง รื่นเริงบันเทิงใจ หัวใจข้าติดปีก หานเฟิงยังไม่ทันวางพู่กัน พลันเกิดเสียงหนึ่งดังขึ้นที่มุมห้อง จึงชำเลืองตามองตันตัน และตันตันก็รีบจัดการ เก็บข้าวของให้เรียบร้อย อึดใจต่อมาสองนายบ่าวก็เดินออกไปตามทางลับ นางเจอหลงจู้แห่งหอสุรากุ้ยฮวาเท่านั้น ก็ยิ้มทักทายทันที ท่านลุง คนของจินอ๋องมาถามหาพินเฟิ่งถงแล้ว คุณหนูจะขายหรือไม่ และราคาเท่าใด ผู้มาพบเปิดฉากคุยทันที ขาย นางตอบพลางย่อตัวลงบนเก้าอี้คราแรกที่ข่าวนี้เข้าหูนาง แปลกใจเหลือเกินว่ามียอดพิณตรงถงอยู่ในมือแล้วใหญ่ต้องการพิณอีกตัว แต่พอคิดไปคิดมา บางทีจินอ๋องอาจจะชอบสะสมของมีค่าก็เป็นได้ คุณหนูจะขายพิณเหรือเจ้าคะ พิณตัวนั้นอยู่กับคุณหนูมาตั้งนาน ตันตันอดค้านขึ้นมาเสียไม่ได้ เพราะเป็นพิณตัวโปรดของหางเฟิงที่นำมาบรรเลงเพลงบ่อยที่สุด ข้าจะขาย เจ้าชงชาสิ นางไล่ตันตันไปชงชาตอนรับแขก เจ้าค่ะคุณหนู ตันตันออกจากห้องไปก่อไฟต้มน้ำ ภายในห้องเหลือเพียงหานเฟิงและหลงจูแห่งหอสุรากุ้ยฮวา ผู้เฒ่าถามขึ้นด้วยความแปลกใจไม่แพ้กัน หานเฟิงคิดจะขายพิณเฟิงถงจริงๆ ยอดพิณดีๆ หาได้ไม่ใช่ง่าย จะขายจริงๆหรือ ขายแต่15,000ตำลึงทองนะ นางเอ่ยและยิ้มกว้าง นางโก่งราคาแพงสุดขีด 15,000ตำลึง 15,000ตำลึงทอง ผู้เฒ่าตาโตทันที ถูกต้อง หานเฟิงหัวเราะคิกคัก และให้เหตุผลในแบบพ่อค้าแม่ค้า แต่แฝงความท้าทายจินอ๋องอยู่ในตัว ข้าเป็นผู้ทำการค้า ขายของออกไปก็ต้องให้ได้กำไร ข้อนี้ข้าก็รู้อยู่ แต่มันจะแพงไปไหม พิณตรงถงที่อยู่ในมืออ๋อง ราคา10,000ตำลึงทองเอง ผู้เฒ่าขมวดหัวคิ้ว เดี๋ยวจะเป็นการเหยียบตาปลาของจินอ๋องเอาเข้า ใช่จริงๆ ข้าน่ะทั้งอยากขายและไม่อยากขาย ราคาของข้าเลยแพงสักหน่อย ถ้าจินอ๋องอยากได้จริง ก็ต้องสู้ราคา นางท้าทายจินอ๋องจริงๆงานนี้ หลงโจพยักหน้า รับความเข้าใจในแนวค้าขาย เพราะการทำการค้าขายมากว่า50กว่าปีแล้ว ท่านลุงก็ติดต่อไปตามนี้นะ ถ้าฝ่ายโน้นสู้ราคา ข้าก็ตกลงที่จะขาย ได้ อีกอย่างข้ามีเรื่องหนึ่งที่จะให้ท่านลุงช่วย เรื่องอะไรหรือ บอกมาได้เลย ช่วยติดต่อซื้อขายที่ดิน ตรงเชิงเขาทางด้านฝั่งตะวันออก ให้ข้าหน่อย บ้านหลังที่มีป่าไผ่ นางยิ้มแย้มประจบอีกฝ่ายให้ทำงานทว่านางก็มีส่วนแบ่งให้เต็มที่เหมือนกัน เอ๊ะ บ้านหลังนั้นติดกับจวนจินอ๋องไม่ใช่หรือ ผู้เฒ่าเลิกคิ้วขึ้นด้วยความแปลกใจอีกรอบ ยายหานเฟิงต้องการซื้อที่ตรงนั้น จินอ๋องกำลังตามหาตัวนางอยู่ ใช่ นางรู้อยู่แล้วว่า บ้านหลังนั้นติดกับจวนจินอ๋อง เจ้าอยากจะย้ายบ้านหรือ เปล่าหานเฟิงส่ายหน้าไปมา เป็นเวลาเดียวกันกับที่ตันตัน ยกน้ำชาเข้ามาเสิร์ฟ ตันตันจึงยืนฟังการพูดคุย ข้าอยากซื้อเอาไว้ เป็นสมบัติเอาไว้ให้ซานเอ๋อข้าชอบป่าไผ่ข้าเล็งหามานานแล้ว อ๋อ ถ้าเจ้าอยากได้ ข้าก็จะจัดการให้ หลงจูรับปากในทันที ขอบคุณเจ้าค่ะ ท่านช่วยกดราคาให้ข้าหน่อยนะ นางยิ้มทีหนึ่งผ่านกระพริบตาขอร้อง เจ้าร่ำรวยถึงขนาดนี้ ยังต้องให้ข้ากดราคาอีกหรือ ผู้เฒ่าฟังแล้วก็หัวเราะเสียงรื่นเริง อีกทั้งตบเข่าตนเอง เสียงดังชัดอย่างขบขัน แหม ถ้าท่านทำได้ก็เป็นผลดีต่อข้าไม่ใช่หรือ ส่วนที่ลดมาได้นั้น ส่วนหนึ่งก็เป็นของท่าน ท่านลุงก็รู้ว่าข้าไม่เคยใช้งานใครเฉยๆ นางยังคงแย้มยิ้ม แก้มนวลหน้าหยิกนัก ริมฝีปากสีชาติจิ้มลิ้ม และหน้าผากเกลี้ยงเกลานางเป็นสตรีนางหนึ่งที่น่ามองอย่างยิ่ง ใช่ใช่ใช่ ข้าเห็นด้วย หลงจูหัวเราะออกมาในทันที ถ้าจินอ๋องซื้อพินเฟิงถงด้วยจำนวนเงิน50,000ตำลึงทอง ข้าจะดีใจมาก หานเฟิงไม่คิดว่าจินอ๋องจะทุ่มเงินมากขนาดนั้น เจ้าคิดว่าจินอ๋องจะซื้อหรือไม่ แพงกว่าพินตรงถงอีก ข้าไม่รู้ นางส่ายหน้าไปมาอย่างไม่รู้จริงๆ จริงสิ ที่จินอ๋องต้องการพินเฟิงถง เป็นเพราะยกพินตรงถงให้คนผู้หนึ่งไปแล้ว ซึ่งก็คือเจ้า หลงจูรู้เรื่องนี้เป็นที่สุด สายสืบของหอสุรากุ้ยฮวา แข็งแกร่งไม่แพ้ของจินอ๋อง เอ๊ะ ยกพินให้ข้านี่นะ จินอ๋องท่าจะสติฟั่นเฟือน นางหัวเราะด้วยความขบขันทว่าหัวใจดวงนั้นกำลังบีบรัด พอนึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้น เดิมทีพินตรงถงตัวนี้จะถูกยกให้หลงเซี่ยใช้ในงานเลี้ยงเฉลิมฉลอง จะมีขึ้นในวังหลวงอีก3 เดือนข้างหน้า อ๋อ ใช้ในงานสำคัญ แต่กลับมายกให้ข้านี่นะ ข้าก็บอกแล้วว่าไม่เอา สู้เอาพินตรงถงตัวนี้ไปให้หลงเซี่ยใช้งานไม่ดีกว่าหรือ จินอ๋องกับองค์ชายสามยังไม่เลิกตามหาตัวคุณหนู คนของจินอ๋องตามหาคุณหนูใหญ่สกุลจางไปทั่วทั้งเมืองหลวง หลงจูกล่าวเสียงเคร่งเครียดเพราะกลัวหานเฟิงได้รับอันตราย บุรุษสองคนนี้ไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้อง แม้แรกเริ่มจะยุให้หานเฟิงสนใจองค์ชายสามก็ตาม ท่านลุงช่วยจัดการเรื่องซื้อบ้านตรงเชิงเขาให้ข้าหน่อย นางคิดจะใช้บ้านหลังนี้เป็นที่หลบภัยเมื่ออยู่ใต้จมูก ดวงตาจะมองไม่เห็นปาก ข้าเข้าใจแล้ว อีกไม่นาน พวกเขาคงหาข้าเจอ คุณหนูใหญ่สกุลจาง มีสีหน้าเยือกเย็นขึ้นมาทันที รอยยิ้มพลันหายไปจากใบหน้า ดวงตาหงสัตว์ประกายคมกล้าเอาเรื่อง คุณหนูเจ้าคะ อันตันฟังแล้วก็เผยความกลัวออกมาทางสีหน้า แล้วก็น้ำเสียง ผ่านมาเดือนหนึ่งแล้ว เชื้อพระวงศ์ทั้งสองยังตามหาตัวคุณหนูของนางอีก เจ้าจะกลัวอะไร เราไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย นิ้วเรียวของหานเฟิงจับถ้วยชาระยกขึ้น ถืออย่างเฉยชา ก็ไปลบหลู่เชื้อพระวงศ์ ตันตันแย้งเสียงอ่อนขัดกลุ้ม การที่ข้าปฏิเสธรับพินตรงถงเป็นการลบหลู่จินอ๋องตรงไหน และการที่ข้าไม่อยากเสวนากับองค์ชายสามเป็นการลบหลู่ตรงไหน นางเลิกคิ้วดุจใบหลิวขึ้นสูง แต่ดวงตาเหม่อมองออกไปไกลสุดกู นั่นแหละเจ้าค่ะ ที่เป็นการลบหลู่ ข้ามิใส่ใจ คุณหนูท่านอยู่แต่ในห้องหับ และเอาแต่อ่านหนังสือ ท่านหลงอยู่แต่ในโลกของท่านแม่ ท่านต้องมองโลกภายนอกบ้างนะเจ้าคะ ตันตันอดไม่ได้ที่จะเถียง ข้าก็มองอยู่ แต่โลกของท่านแม่ดีกว่าโลกภายนอกยิ่งนัก พอโลกภายนอกคล่ำครึน่าเบื่อ ตันตันเจอฝีปากคุณหนูใหญ่เข้าไปก็พูดไม่ออก หานเฟิ่งฉลาดสุขุมรอบคอบ เก่งทุกด้าน เบายังนางหาเหตุผลมาเถียงไม่เคยได้ แต่แล้วก็เงยหน้าขึ้น เปิดปากพูดอีกครั้งนิสัยติดเถียงแก้ไขไม่ได้ ถ้าจินอ๋องและองค์ชายสามตามหาคุณหนูเจอ จะเกิดอะไรขึ้นหรือเจ้าคะ ไม่เกิดอะไรขึ้นหรอก อย่างมากก็คงแค่ถูกด่า ตันตันคิดว่าคงไม่ใช่แค่นั้นแน่ เอ้า ข้าไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ ข้าก็เป็นแค่สตรีตัวเล็กๆคนหนึ่ง จะเอามีดมาฟันคอข้าให้ขาดเลยหรือไง คุณหูก็ ตันตันอยากจะร้องไห้ขึ้นมาเสียแล้ว หลงจู้ที่นั่งอยู่กลับหัวเราะขึ้นมา ใบหน้าของผู้เฒ่าพราวไปด้วยรอยยิ้ม เมื่อผุดลุกขึ้นยืนก็พูดด้วยอีก อีก2 วันข้าจะมาใหม่ เดินทางกลับดีๆนะเจ้าคะ ฝนใกล้จะตกแล้วระวังจะเป็นหวัดเพราะท่านลุงสำคัญกับข้ามาก เจ้านี่ไม่เหมือนสตรีที่ไหนจริงๆ หลงจู้ชม พอหานเฟิงก็เป็นแบบนี้ ถึงได้พ่ายแพ้ และต้องยกหอสุรากุ้ยฮวากลับคืนไป จะหุบก็หุบไม่ได้ คุณหนูผู้นี้ร้ายกาจนัก มือกุมกระดาษสัญญา ระหว่างเขากับฮูหยินคนก่อนเอาไว้ ท้ายที่สุดก็ต้องยกหอสุรากุ้ยฮวากลับคืนไปอย่างจำใจ แต่หลังจากนั้นไม่กี่ปี เขาก็ดีใจนักที่ยกคืนไปให้นาง มิเช่นนั้นหอสุรากุ้ยฮวาจะรุ่งโรจน์ถึงเพียงนี้หรือ เพราะนางคนเดียว ความสามารถของนางล้วนๆเข้ามาเปลี่ยนรายการอาหาร เปลี่ยนการบริการ และเริ่มอะไรที่มันใหญ่ๆขึ้นเรื่อยๆ จนมีได้ถึงทุกวันนี้ เจ้าขาดข้าไม่ได้ ข้ารู้ ใช่เลยเจ้าค่ะ นางโบกมือใหญ่ๆ ส่งพร้อมรอยยิ้ม นางใช้ใคร นางก็ให้ผลตอบแทนเต็มที่เหมือนกัน บ้านหลงจูปัจจุบันหลังใหญ่นัก จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ